この機械。
อุปกรณ์ที่ดูธรรมดาธรรมดาเครื่องนี้ มันไม่ใช่เครื่องซักผ้าที่บ้านแต่อย่างใดนะครับ
一見洗濯機のようなこの発明機、
ว่าแต่ว่าเครื่องนี้มันเอาไว้ทำอะไรกันแน่เนี่ย
何をするものかと言いますと、
แล้วเขาเอาไข่มาทำอะไร
登場したたくさんの卵。
อ้าว เดี๋ยวนะ เขาคงจะไม่คิดซักไข่หรอกใช่ไหมครับ
というのは卵洗い機。
ยังไงฝากคุณซูซูกิช่วยโชว์ผลงานหน่อยครับว่ามันคืออะไร
中の卵を取り出してみましょう。おやおやおや、
เอาละครับโอ้โหโอ้โห
簡単に殻が剥けるようになっているじゃありませんか。
ที่แท้ มันคือเครื่องปอกไข่ต้มนั่นเองเครื่องปอกไข่ต้มนี้ทำให้สามารถลอกเปลือกไข่ได้อย่างชิวๆ
つまりこれ、ゆで卵の殻むき機だったんです。まるで服を脱ぐようにすっぽりと殻が剥けるこの機械。
เขาได้ไอเดียแจ่มๆแบบนี้มาจากเครื่องซักผ้านั่นเองนะครับ
発想のヒントは洗濯機です。
แล้วทำไมอยู่ดีๆ คุณซูซูกิเกิดคิดจะทำเครื่องปอกไข่แบบนี้ขึ้นมาล่ะครับ
そもそも鈴木さんが卵に関する発明を始めたきっかけは、
ก็จากการที่เขาได้ไปเยี่ยมชมร้านขายไข่ปิ้งของพี่ชายนั่นเอง
お兄さんが経営する
เห็นพี่ชายต้องมายืนต่อไข่ตอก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 ทุกวัน
卵焼きの店を見に行ったことでした。毎日毎日大量の卵を割って苦労しているお兄さんを見て、
แบบนับไม่ถ้วน ก็เลยเกิดไอเดียว่าจะลดพลังงานการต่อไข่ยังไงดี
なんとか楽にしてあげられないかと考えたのです。
สุดท้ายเครื่องตอกไข่อัตโนมัติที่ตอกไข่ได้ชั่วโมงละ
その結果、
13,000 ฟอง ก็สำเร็จและเกิดขึ้นมาได้
思いついた発明が、
ประกายไอเดียของเครื่องตอกไข่มาจากลูกคิดนี่เองครับ
13,000 個の卵を1 時間で割ってしまう自動活卵機でした。
หลักการสำคัญคือการใช้แท่นที่เหมือนกับลูกคิด
発想のヒントになったのはそろばん。
มาทำให้ไข่จัดเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ
そろばんのような台が卵をまっすぐに整列させるところがポイントです。
หลังจากที่ประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วเครื่องนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมาก
この発明、
ในหมู่ผู้ประกอบการเกี่ยวกับไข่และได้แพร่ขยายไปสู่โรงงานต่างๆทั่วประเทศญี่ปุ่นเลย
卵割りに苦労していた卵加工業者の間で大好評となり瞬く間に日本中の工場に広まりました。
ยังไม่พอผู้ประกอบการที่เกี่ยวกับไข่ต่างก็เรียกร้องให้ออกผลงานใหม่ออกมาอีกด้วยเหตุนี้
さらに鈴木さんには卵加工業者から発明のリクエストが殺到。
เขาจึงต้องสรรสร้างอุปกรณ์ใหม่ๆ ออกมาเพิ่มเติมอย่างเช่นเจ้าเครื่องนี้คือเครื่องแยกไข่ขาวและไข่แดงแบบอัตโนมัติเมื่อตอกไข่ให้ผ่านอุปกรณ์ที่เหมือนขั้นบันไดนี้แล้ว
その結果、卵に関する発明が次々に生まれました。例えばこちらは、黄身と白身を自動的に分ける機械。
ไข่ขาวก็จะถูกแยกออกมา
階段のようなストロープを卵が通ると、
เหลือแต่ไข่แดงเท่านั้นที่เลื่อนลงมา
白身が落ちて黄身だけになってしまうという仕組み。
ยังไม่พ้นเรื่องไข่ นี่คือเครื่องปอกเปลือกไข่ต้มอัตโนมัติ
実にシンプル。
ในโลกของคนทำงานที่เกี่ยวกับไข่นั้นเขาว่ากันว่าเครื่องนี้เป็นเหมือนอุปกรณ์ในฝันเลยทีเดียว
そしてこちらは、ゆで卵むき器の全自動版。卵業界では実現不可能と言われていた夢の機械です。
กลไกของอุปกรณ์ชนิดนี้อยู่ที่น้ำซึ่งหมุนด้วยความเร็วสูง ไข่จะถูกปอกเปลือกทั้งหมดออก
高速で回転する円盤の上に水を流すことで、卵には一切傷をつけずに殻だけを剥くことに成功しました。
โดยที่ไม่มีเนื้อไข่ปริแม้แต่น้อยและก็เด้งกระดึงกระดึงอยู่ข้างในเรียบร้อยได้มาแล้วครับ
おや、
นี่ก็คือไอเดียสรรสร้างสร้างสรรค์แปลกสุดๆของคุณซูซูกิคนนี้
人生を卵にかけた鈴木さんの発明、スタジオでお試しください。